ทักทายเด็กๆนะคะ วันนี้วันพุธที่ 11 มกราคม 2565 นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านคำง่ายๆนะคะ ของอนุบาลเรา แล้วก็ฝึกเขียนฝึกสะกดนะคะ แล้วก็วาดภาพไปด้วย เดี๋ยวมีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ มากันเลยนะคะเด็กๆ ตัวแรกนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเป็นพยัญชนะตัวปอนะคะ แล้วก็มีสระอูนะคะ อยู่ด้วยกัน ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ปอ อู แปลว่าปูนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ปอ อู ปูค่ะเด็กๆ มาต่อกันเลยนะคะ เด็กๆ ตะกี้คุณครูพาเด็กๆสะกดคำว่า ปอ อู ปูกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาฝึกเขียนกันต่อนะคะ ทีนี้ค่ะคำสั่งก็คือคออะดอคัดเหมือนเดิมค่ะลูกคออะดอคัดแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะคัดคำว่าปู5แถวพอนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะ5แถวพอนะ ขยับมานิดนึง เขียนปอปลานะคะ ชิดเส้นบนเห็นไหมคะมือครูชิดเส้นบนดึงลงวงกลม ปอไปตามเส้นนะคะสระอูทำตัวเล็กๆอย่าใหญ่นะ นี่สระอูข้างล่างปอปลาปออูปูแบบนี้นะคะขยับมาห่างกันนิดนึงไม่ต้องใกล้กันนะคะ ปอเหมือนเดิมค่ะปอปลา อูสระอูแบบนี้นะคะปออูปู เว้นบรรทัด1บรรทัดนะคะ ชิดเหมือนเดิมค่ะ เว้นบรรทัดนี้นะคะสระอูก็นับเป็นบรรทัดหนึ่งนะ เว้นนะคะ มาเขียนใต้ปอปลาอีกครั้งหนึ่งปอ แล้วก็สระอูทำตัวเล็กๆนะคะ ถ้าตัวใหญ่มันจะไปชิดปอปลานะคะ ทำทุกแถวเลยปออูปูเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคุณครูทำตัวใหญ่มันก็จะไปชิดกัน ปออูปูแบบนี้นะคะทำทั้งหมด5บรรทัด1 2 3 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ข้างล่างทำอะไร เมื่อหนูได้ครบ5แล้ว วาดปูสิคะทีนี้เด็กๆทำปูเป็นไหมเป็นต้องเป็นค่ะ นี่วงกลมมาเลย นี่แล้วจะเป็นยังไงต่อ ขีดขึ้นค่ะ เหมือนหูเลยอะเหมือนหูอะไรก็ไม่รู้ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นก้ามปูลูก นี่ไง หัวใจใส่เข้าไป นี่ได้แล้ว ก้ามปูได้แล้ว ต่อไปขาปูอะลูก ขาปูทำไงคะ โค้งมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนดอกไม้เลยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว้าว ใส่ตาเขา นี่ ใส่ตาปูแล้วก็ยิ้มหวานด้วย เสร็จแล้ว ปูคุณครู ปูเด็กๆเป็นไงบ้างเอ่ย นี่ปูครูเจี๊ยบเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะลูก ชออือชือไม้เอก ชื่อ เป็นการฝึกทักษะการเขียนและการวาดภาพและการสะกดคำไปด้วยเลย เก่งมากเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีงานแค่นี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำงานทุกคนแล้วส่งงานในกลุ่มไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบไปแล้ว บ๊ายบายค่ะเด็กๆ